ไปดูเหตุการณ์คนร้ายบุกชิงทองร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาโลตัสบางแคถนนเพชรเกษมงานนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับลุงรปภ.ครับถ้าสังเกตให้ดีๆนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับพนักงานร้านทองยังตื่นตระหนกภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้หลังจากที่โจรบุกเดี่ยวควงปืนชิงทองภายในร้านนะครับโดยคนร้ายเป็นชายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำตาลแดงนุ่งกางเกงขายาวสีเข้มรองเท้าผ้าใบสีดำได้กระโดดผ่านหน้าเคาน์เตอร์เข้าไปชิงทองคำครับขณะที่พนักงานที่อยู่ในร้าน3คนและข่มขู่ไม่ให้กดกิ่งสัญญาณโดยในมือได้ถืออาวุธปืนไม่ทราบขนาดและชนิดรปภ.คนดังกล่าวคือนายวิเชียรศรีแสงจันทร์อายุ 67 ปีครับได้เล่านาทีขณะที่เกิดเหตุว่าปกติลุงวิเชียรเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรแต่วันนี้ได้มาเข้าเวรแทนเนื่องจากมีคนขาดและเข้าเพียงวันเดียวเท่านั้น